สวัสดีนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งในสมาชิกปลูกพริกเหลืองอินโดกะน้าชัยนะคะ ตอนนี้ ก็จะมาแยกใบที่ปนมากับพริกเหลืองอินโดแล้วก็เม็ดเน่าออกนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มีมีปนปนไปกับพริกที่จะส่งส่งส่งไปให้น้าชัยนะคะ ส่วน ส่วนอันนี้คัดแยกเสร็จแล้วนะคะ ปลูกกับน้าชัย ส่งให้น้าชัยนะคะน้าชัยซื้อเงินสด จ่ายสด รับพริกน้าชัยจ่ายเลยนะคะ อันนี้ทีมจากชัยภูมิ ส่งเป็นล็อตที่สองแล้วนะคะ พริกก็จะออกสีสามสีสวยๆ อย่างนี้นะคะ แต่อันนี้กำลังจะคัดแยกออกก่อนที่จะนำส่งนะคะน้าชัยซื้อจริงใจสด ซื้อทุกเม็ดนะคะ ค่ะ ก็แค่นี้ก่อนนะคะ จะแยกเม็ดพริกออกแล้วค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ